สอนเล่นเกม Garena Delta Force Mode Operation ใครที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะและยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเล่นโหมดนี้ยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบครับ และหากใครดูจนจบเนี่ยผมรับรองได้เลยว่าคุณเล่นเป็นอย่างแน่นอน ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part ด้วยกันนะ part ที่ หนึ่ง คือการรู้จักโหมด Operation โดยจะอธิบายรวมๆนะครับเกี่ยวกับหน้าล็อบบี้เนี่ยให้เข้าใจแบบละเอียดเลยนะครับผม เพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณเล่นเกมได้สนุกขึ้น และใน part ที่สองเนี่ยจะเกี่ยวกับการลงไปต่อสู้ใน map นะการไปฟาร์มในจุดต่างๆเดี๋ยวผมจะแนะนำแบบละเอียดเลยนะว่าควรไปฟาร์มจุดไหนบ้างนะครับ และเดินลายไหนเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยมีโอกาสรอดชีวิตสูงๆ ส่วนใน part ที่สามเนี่ย part สุดท้ายก็คือการต่อสู้กับศัตรูนั่นเองนะก็จะมีเทคนิคการต่อสู้การเลือกใช้อาวุธ การจัดเซตอะไรต่างๆนะและจังหวะไหนที่เราควรเข้า fight ไปเริ่มต้นรู้จักโหมด Operation กันเลย โหมด Operation ก็คือโหมดที่ให้เราเนี่ยจัดเซตเพื่อลงไปต่อสู้กับศัตรูที่อยู่ภายใน map ฟาร์มของ แล้วออกมาให้ทันเวลาที่กำหนดสิ่งสำคัญไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรวยของคุณภายใน map แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถนำมันกลับมายังล็อบบี้ได้หรือเปล่า เพราะถ้าคุณพลาดตายไอเทมที่คุณหามาได้ทั้งหมดรวมถึงของที่คุณสวมใส่อยู่ มันจะหล่น ดังนั้นคุณต้องพยายามทุกวิถีทาง เพื่อฟาร์มให้ได้เยอะที่สุดเอาตัวรอดจากศัตรู และนำของเหล่านั้นกลับมายังล็อบบี้ให้ได้ ซึ่งนั่นแหละครับคือความสนุกของโหมดนี้ ถ้าคุณกดเข้าโหมด Operation มา คุณจะยืนอยู่หน้าล็อบบี้แบบนี้ พร้อมกับความไม่เข้าใจว่าเราต้องทำอะไรต่อ แต่จริงๆมันจะมีบทสอนเล่นด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นครั้งแรก แต่ผมขอข้ามไปเลยละกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ไปดูกันที่ปุ่มตั้งค่าก่อนนะ ในหัวข้อพื้นฐาน ผมจะแนะนำเพียงบางหัวข้อเท่านั้นนะ เพราะว่ามันมีเยอะมาก และส่วนใหญ่ก็สามารถอ่านและทำความเข้าใจเองได้ ในหัวข้อช่วยเล็ง ผมแนะนำให้เปิดทิ้งไว้นะ ซึ่งปุ่มนี้มันจะดูดเป้าของเราเนี่ยเข้าหาตัวศัตรูแบบในตัวอย่างเลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถยิงได้ง่ายขึ้น แต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะ เพราะหากศัตรูอยู่ใกล้กันแบบนี้เนี่ยมันจะดึงเป้าไปหาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวที่เราต้องการจะยิงทำให้เราเสียจังหวะได้นะ แต่ถ้าเราเลือกที่จะปิดแล้วเรายังวางเป้าไม่แม่น เป้าอยู่ตรงไหนกระสุนก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ และมันอาจจะทำให้เรายิงศัตรูไม่โดนนะ ผมแนะนำว่าช่วงแรกเนี่ยให้เปิดไว้ก่อนนะครับ แต่หลังจากที่เราเริ่มเก่งขึ้นแล้วเนี่ยสามารถปิดได้เลยนะครับ ในหัวข้อมุมมอง เอฟ โอ วี หัวข้อนี้มีความสำคัญมากๆในการมองเห็น ตอนนี้ เอฟ โอ วี ผมอยู่ที่ เจ็ดสิบ สังเกตที่ตัวหุ่นนะครับ ตัวมันจะมีขนาดที่ใหญ่ เพราะว่ามุมกล้องมันขยายเข้า แต่ถ้าผมปรับไปที่ หนึ่งร้อย ตัวหุ่นจะเล็กลงทันที เพราะว่ามุมกล้องมันขยายออกนั่นเอง แนะนำให้ปรับ เอฟ โอ วี ไปที่ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ก็พอนะครับ ส่วนในหัวข้อสุดท้ายตั้งตามผมเลยนะ มันคือปุ่ม skill นั่นเอง ปุ่มใหญ่สุดผมขอเรียกว่า ulti ละกัน ส่วน skill จะแยกมาอีก สอง ปุ่ม ก็คือปุ่มนี้และปุ่มนี้ สามารถดูปุ่มของผมเนี่ยแล้วก็เอาไปปรับตามกันได้ หรือใครอยากได้แบบเป๊ะๆ ผมจะทิ้งโค้ดปุ่มไว้ในคอมเมนต์นะครับ หัวข้อถัดมาคือควบคุม เอี้ยวตัวยิงผมแนะนำให้เปิดไว้นะครับ เวลาที่เราเอี้ยวตัวเนี่ยตัวเราจะโผล่ออกไปน้อย ทำให้เราได้เปรียบมากกว่าการโผล่ออกไปทั้งตัว หัวข้อถัดมาคือ gyroscope ซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยมีคนถามกันเข้ามาเยอะเลยนะ ว่าควรเปิดหรือปิดดี บางคนเปิดแล้วเวียนหัวนะครับ เพราะว่าไม่ถนัดการใช้ gyroscope ผมก็แนะนำว่าให้ปิด แต่หากใครอยากจะพัฒนาฝีมือมากยิ่งขึ้น ผมแนะนำให้เปิดนะครับ บางคนไม่เข้าใจนะว่า gyroscope คืออะไร gyroscope ก็คือการควบคุมทิศทาง โดยการโยกอุปกรณ์ของเราเนี่ยไปในทิศทางที่เราต้องการ หากใครรู้สึกว่ามือตัวเองไม่นิ่ง เปิดตลอดแล้วเวียนหัว ผมขอแนะนำให้เปิดเฉพาะตอนเล็งแบบนี้นะครับ เพราะตอนที่เราไม่เล็งเป้าของเราเนี่ยก็จะนิ่งแบบนี้เลย เวลาที่เราขึ้น scope เราก็จะสามารถใช้ gyroscope ในการควบคุมทิศทาง รวมถึงการควบคุมอาวุธขณะที่เรายิงได้ด้วย ในหัวข้อความไว อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลเลยนะครับ gyroscope ผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทั้งหมด ส่วนการลากนิ้วจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ทั้งหมด ในหัวข้อกราฟิกและเสียง ตรงคุณภาพนะผมแนะนำให้ปรับเป็นลื่นไหล เพราะมันจะช่วยประหยัดแบตเตอรี่ ส่วน เอฟ พี เอส หรือ frame rate เนี่ย ผมขอแนะนำให้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้สูงกว่านี้นะ เพราะว่าเครื่องมันจะร้อนเกินไป ยิ่ง เอฟ พี เอส สูงๆเนี่ย ภาพเราจะยิ่ง smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ ไปต่อกันที่หัวข้อ Operator กันเลยดีกว่า Operator ก็คือตัวละครที่เราจะใช้ในการต่อสู้ ซึ่งมันก็มีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ แต่ละตัวละครก็จะมี skill และความสามารถแตกต่างกันไป สามารถเลือกใช้ให้เหมาะกับตัวของผู้เล่นได้เลย
No system is completely safe.
กดตรงคำว่ารายละเอียด เพื่อดูความสามารถของแต่ละ skill ของตัวละครที่เราต้องการ ซึ่งมันเขียนอธิบายไว้ละเอียดมากๆเลยนะ แถมมีตัวอย่างการใช้ skill ให้ดูด้วย ผมแนะนำว่าให้อ่านทำความเข้าใจ แบบว่าเข้าใจจริงๆอ่ะ จะได้ไม่งงและสับสนในการเล่นตัวละครนั้นๆ ไปต่อกันที่การแต่งอาวุธกันเลยดีกว่า ในหน้านี้เนี่ยก็จะมีอาวุธให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งมันสามารถให้เราลองแต่งอาวุธและไปลองยิงในสนามฝึกซ้อมได้ ผมขอเลือกปืนที่เหมาะกับมือใหม่ที่สุดนะครับ ก็คือ เอ ยู จี แต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับกับปืนกระบอกนี้ ไปรู้จักค่าสถานะต่างๆของอาวุธเลยดีกว่า หัวข้อแรกคือความเสียหายก็คือ damage ที่มันทำได้นั่นเอง มีระยะหวังผลที่ ห้าสิบห้า เมตร หากยิงภายในระยะ ห้าสิบห้า เมตรเนี่ยมันจะสามารถทำ damage ได้อย่างเต็มที่ที่สุด แต่หากเกินระยะหวังผล กระสุนจะย้อยและ damage จะเบาลงนะครับ หัวข้อการควบคุม ยิ่งตัวเลขเยอะปืนจะยิ่งนิ่ง และควบคุมง่ายมากๆ การบังคับคือความเร็วในการยก scope ยิ่งตัวเลขเยอะก็ยิ่งยก scope ได้ไว หัวข้อความเสถียรคือกระสุนที่เรายิงออกไปเนี่ยมันเกาะกลุ่มไม่ส่ายออกนอกเป้ามากเกินไป ส่วนความแม่นยำก็คือกระสุนจะเกาะกลุ่ม เวลาที่เรายิงแบบไม่ขึ้น scope จอกหลอกก็ตรงตัวเลยนะครับ ไม่ต้องอธิบายเพิ่ม อัตราการยิงคือความเร็วการลั่นกระสุน ยิ่งเยอะก็ลั่นเร็ว ยิ่งน้อยก็ลั่นช้า แต่ผมจะแต่งแบบถูกๆให้ดูนะ แล้วมาดูกันซิว่ามันจะยังนิ่งไหม เมื่อแต่งเสร็จแล้วมูลค่าปืนเนี่ยยังไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น เลยนะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ หากอาวุธของเราเนี่ยมันยังนิ่งไม่พอ เราสามารถมาจูนเพิ่มได้ด้วยนะครับ ให้กดตรงคำว่าปรับเทียบนะ ในส่วนของ scope ผมจะดึงซูมเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนึงครับ เพื่อให้มันใหญ่ขึ้น และเพิ่มระยะห่างระหว่างม่านตาด้วยนะ ส่วน grip ตัวนี้มันปรับได้แถวเดียวนะ แต่ถ้าเป็น grip ที่แพงกว่านี้เนี่ยมันจะมีสองแถวนะครับ ไปต่อกันที่พานท้าย ผมจะดึงแถวบนไปขวาสุดเพื่อเพิ่มการควบคุมให้มากขึ้น และดึงแถวล่างไปขวาสุดเพื่อเพิ่มความเสถียรในการยิง โอ้โห นิ่งกริบแถมแต่งไม่แพงด้วยนะ มือใหม่ผมแนะนำปืนกระบอกนี้เลยนะครับ เอ ยู จี Assault Rifle ดีจริง ไม่ได้โม้ ไปจัดเซตสำหรับมือใหม่กัน หมวกที่คนนิยมก็คือหมวกเลเวลสี่ใบนี้นะ แต่สำหรับมือใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแพงเกินไป ขนาดมือสองเนี่ยยังแสนสามเลย นี่จะแพงเท่าปืนผมแล้วเนี่ย แนะนำใบนี้ดีกว่านะครับหมื่นเดียวเอง ใครที่ต้องการเกราะเลเวลสี่อึดๆเนี่ยแนะนำสองตัวนี้เลยนะ แต่ว่ามันหนักและราคาสูงไปหน่อย ผมขอเลือกเป็น เอช เอ็ม พี แทนละกัน หกหมื่น กว่าเองแถมน้ำหนักเบาด้วย ส่วนกระเป๋าเนี่ยขอเลือกเป็นใบนี้นะ สายโยงบ่าก็ขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน ไม่แย่เกินไปแล้วก็ไม่ได้ดีเกินไปนะครับ ส่วนราคาเนี่ยก็พอรับได้ กดไปที่กล่องยาเพื่อจัดเซตชุดปฐมพยาบาล ยาแก้ปวด ชุดซ่อมหมวกและเกราะ ส่วนยาหลอดพวกนี้หากมีงบน้อยนะครับยังไม่ต้องไปซื้อมันก็ได้ กดไปที่กล่องกระสุนเพื่อเลือกซื้อกระสุนที่เราต้องการ ผมขอแนะนำเป็นกระสุนเลเวลสามแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้แพงมาก แต่ damage เนี่ยแรงพอสมควรเลย สร้างความเสียหายต่อเสื้อเกราะเลเวลสี่นี่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะไปต่อสู้กับศัตรูแล้ว ต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปดูจุดที่ควรฟาร์มใน map Zero Dam ไม่ว่าจะเป็นโหมดง่ายหรือโหมดยาก จุดฟาร์มจะเหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างกันที่ rate drop เท่านั้น ส่วนตัวละครที่ผมใช้ก็คือ Hackcall นั่นเอง ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันมี skill ปามีดเอาไว้กำจัด bot จะได้ไม่เปลืองกระสุน แถม skill นี้เนี่ยเงียบมากๆเลยนะ และมี ulti ไว้สแกนดูศัตรูที่อยู่รอบๆด้วย บอกเลยว่าหนูอยู่ยากมากๆ เกมนี้ผมเกิดอยู่มุมขวาล่างของแผนที่ ผมจะเริ่มฟาร์มจาก Visitor Center เมื่อเสร็จแล้วจะแวะฟาร์มที่หมู่บ้านนี้ต่อ จากนั้นมุ่งหน้าไปยังเมเจอร์ใหญ่ และไปต่อที่เมเจอร์เล็ก เสร็จแล้วผมจะแวะฟาร์มภายในพื้นที่นี้ หากยังพอมีเวลาผมจะแวะฟาร์มในซีเมนต์ด้วย สุดท้ายผมก็จะมุ่งหน้าไปยังทางออก แต่ผมจะไม่แวะเข้าไปในไฮนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่อันตรายมากๆ มือใหม่อย่าเพิ่งเข้าไปเลยดีกว่านะครับ เมื่อถีบประตูเข้ามานะครับให้ฟาร์มกระเป๋าด้านขวามือ และเปิดเข้าไปฟาร์มในห้องซ้ายมือด้วย จากนั้นเลี้ยวขวาขึ้นบันไดนี้ไป และเลี้ยวขวาอีกรอบเพื่อขึ้นบันได จะเจอกับห้องนี้พอดี บนโต๊ะที่อยู่ในห้องเนี่ยจะ drop คีย์การ์ดบ่อยมากๆเลยนะ มูลค่าตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักล้านเลย bot โล่พวกนี้ drop ของดีมากเลยนะครับ อย่าลืมค้นกล่องมันด้วยล่ะ มุ่งหน้าไปยังหน้าต่าง ซึ่งบนโต๊ะนี้มีโอกาส drop ของแดงด้วยนะ bot อาร์ พี จี ตัวนี้มีโอกาส drop คีย์การ์ดและของแดงด้วย ไปฟาร์มชั้นหนึ่งกันต่อเลยดีกว่า ผมเคยได้ของแดงจากกระเป๋าใบนี้ เมื่อเปิดกระเป๋านี้เสร็จแล้วให้เข้าไปค้นของในห้องนี้ด้วยนะครับ ผมเจอของที่มีมูลค่าแพงๆในห้องนี้บ่อยมาก รอบนี้เจอของทองมูลค่าเกือบแสนเลย อย่าลืมเก็บของแพงๆไว้ในเซฟด้วยนะครับ เมื่อฟาร์มข้างในเสร็จแล้วให้มาฟาร์มรังนกใต้สะพานนี้ จากนั้นไปฟาร์มของที่หมู่บ้านเล็กๆนี้ต่อเลย แวะเข้าไปฟาร์มในเมเจอร์ใหญ่สักหน่อย ดูบนโต๊ะเหล่านี้ด้วยนะครับ เผื่อมีของแดง drop เช็คบนนี้ให้หมดเลยนะครับ ผมเจอของแดง drop บ่อยมากเลยนะ ส่องผ่านหน้าต่างนี้ หากมีคีย์การ์ดระดับสีม่วงขึ้นไป หรือมีของแดงอยู่ภายใน ค่อยเปิดคีย์การ์ดห้องนี้นะครับ หากเปิดโดยไม่มีอะไร drop เลยเนี่ย มีโอกาสเจ๊งสูงมากเลยนะ ช่วงนี้มี bot event เมื่อจัดการพวกมันเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมค้นกล่องพวกมันด้วยนะ ผมเคยได้ของทอง และคีย์การ์ดแพงๆจากกล่องพวกมันด้วย เสร็จแล้วก็ไปฟาร์มในเมเจอร์เล็กกันต่อเลย เหมือนว่าจะมีคนมานะครับ ลากเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเปลี่ยนจุดเล่นเลยนะ เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราดักอยู่ตรงไหน
Hostiles detected.
หมับเข้าให้หมดตี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาฟาร์มของช่ำๆแล้ว เก็บของเสร็จก็ออกไปทางด้านหลังเมเจอร์เล็ก แวะฟาร์มตามจุดต่างๆ อะไรที่สามารถค้นได้เนี่ยก็ค้นให้หมดเลยนะ เพราะว่ามันมีโอกาส drop ของดีๆหมดเลย
Move there.
ในท่อนี้ผมเจอของทอง drop บ่อยมากๆ และสุดทางก็มีรังนกให้ค้นด้วย
This way.
แถวนี้มีกระเป๋าสีน้ำเงินแบบนี้หลายใบเลย แวะเปิดกันด้วยนะครับ ใกล้ๆกับซีเมนต์เนี่ยจะมีบอทอีเวนต์อีกชุดหนึ่งให้เราฟาร์ม หากยังพอมีเวลาและของยังไม่เต็มกระเป๋าเนี่ยลองฟาร์มดูสักหน่อยนะเผื่อเจอของดีๆ
Move there. Heading to this place.
เมื่อฟาร์มอิ่มแล้วก็มุ่งหน้าไปยังทางออกได้เลย แต่ผมค่อยทำคลิปแยกฟาร์มโซนด้านบนของแผนที่นี้อีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับ ต่อไปจะเป็นเทคนิคการต่อสู้กับศัตรูแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องรู้จักโอเปอเรเตอร์ของเราก่อนนะ จะได้ใช้ความสามารถของมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นแฮกคอลละกัน หากใครอยากรู้ว่าความสามารถของตัวละครของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ให้กดไปที่คำว่ารายละเอียดนะครับ ซึ่งภายในก็จะมีคำอธิบาย และมีคลิปตัวอย่างให้ดูด้วย สกิลแรกคือ ulti นะครับ ซึ่งมันจะสามารถสแกนหาศัตรูที่อยู่รอบๆภายในระยะ หกสิบ เมตร สูงสุด หก คน เมื่อสแกนพบศัตรูในครั้งแรก นอกจากบอกจำนวนศัตรูแล้ว มันยังสามารถบอกได้ว่าโอเปอเรเตอร์ของศัตรูมีตัวอะไรบ้าง ใส่หมวกและเกราะเลเวลอะไร แถมมีเส้นบนพื้นนำทางไปยังศัตรูอย่างแม่นยำ นี่คือฝันร้ายของสายดักเลยก็ว่าได้ สกิลที่สองคือ Flash Drone เมื่อกดใช้สกิลนี้มันจะปล่อยโดรนไปข้างหน้า และทำให้ศัตรูตาพร่ามัว แบบในคลิปนี้เลย ซึ่งมีประโยชน์มากๆเวลาเข้าชาร์จ หากเรากดสกิล Flash ค้างไว้ หันหน้าไปยังเส้นที่ขึ้นอยู่ แล้วค่อยปล่อยมือ มันจะวิ่งตามเส้นไปหาศัตรูอย่างแม่นยำ สกิลที่ สาม Data Knife สกิลนี้มีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ มันสามารถ cancel สกิลของศัตรูได้ภายในระยะ สิบ เมตร ยกตัวอย่างสกิลปลดอาวุธของ Tempest หาก Tempest ปาสกิลปลดอาวุธมาหลังกำแพง แล้ว Hackclaw ปามีดใส่บริเวณนั้นเช่นกัน มันจะ cancel สกิลปลดอาวุธของ Tempest ทันที ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น หากปามีดใส่ศพหรือกล่องของศัตรู มันจะเปิดเผยจุดเพื่อนร่วมทีมของเขาที่อยู่ในระยะ สามสิบ เมตรทันที สมมุติว่านี่คือกำแพง หรือสิ่งกีดขวางอะไรก็ตาม ที่คุณสงสัยว่าศัตรูแอบอยู่ด้านหลังนี้หรือเปล่า คุณก็แค่ปามีดใส่บริเวณนั้น หากมีศัตรูแอบอยู่เนี่ย มันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะ แฮกจนจะไม่มีที่ให้หนูยืนแล้วเนี่ย แม่งโคตรโกงเลยตัวเนี้ย แต่หลายๆคนเนี่ยมักจะใช้สกิลนี้ในการ kill bot เท่านั้น เสียของจริงๆ ส่วนสกิลแฝงของตัวนี้ก็คือมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะซ่อนเร้น หรือกำลังย่อตัว แถมลดเสียงเท้าด้วยนะครับ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงเลือกเล่นตัวนี้ เพราะมันโกงยังไงล่ะ ไปเข้าสู่หลักสูตรการต่อสู้กันเลยดีกว่า ผมจะอธิบายเป็นบางช็อตเท่านั้นนะครับ โดยจะหยุดภาพและอธิบายว่า ณ ตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ มีแผนอะไรอยู่ในหัว เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บช็อตนี้ไว้เป็นประสบการณ์ เพื่อนำไปใช้ในการต่อสู้ หากตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันกับผม ในช็อตนี้เนี่ยผมเปิดพลาดนะครับ เลยต้องถอยมาตั้งรับ ผมแกล้งว่าวิ่งหนีออกไปแล้ว แต่จริงๆผมรอดักยิงเขาจากกล่องนี้แหละ แผนของผมก็คือโผล่ขึ้นไปยิงให้น็อกอย่างน้อยหนึ่งคน และปล่อยแฟลชออกไปทันทีหนึ่งครั้ง ย่อตัวหลบเพื่อรอให้แฟลชทำงาน วิ่งออกไปชาร์จ และปล่อยแฟลชอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็เข้าปิดเกมทันที สรุปผมโดนแฟลชก็เลยต้องเปลี่ยนแผน ผมเลือกกดนอนหมอบและคลานไปแอบหลังกล่องเหมือนเดิม อย่างแรกปิดเลเซอร์ก่อน หันหน้าไปยังทิศทางที่คาดว่าศัตรูจะวิ่งมา แผนที่สองของผมก็คือเปิดน็อกให้ได้หนึ่งตัว จากนั้นลุกขึ้นไปงัดกับอีกสองตัวที่กำลังวิ่งตามมาด้านหลัง จังหวะนี้ผมรู้แล้วว่ามีศัตรูคนหนึ่งวิ่งลงไปด้านล่างนะครับ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยกำลังวิ่งออกมา ผมจะวางเป้าไว้บริเวณนี้ ซึ่งคาดว่าศัตรูน่าจะโผล่ออกมาตรงนี้แน่นอน ศัตรูน่าจะวิ่งขึ้นมาตรงมุมนี้นะครับ ผมก็เลยจะปล่อยแฟลชไปก่อนหนึ่งลูก ถ้ามันวิ่งขึ้นมา มันโดนแฟลชผมแน่นอน และตอนนี้ผมก็รู้จุดของศัตรูแล้ว แผนของผมก็คือปล่อยแฟลชข้ามหัวเขาไป แล้วค่อยกระโดดลงไปชาร์จ หากว่าตาของเขาพล่ามัว เท่ากับว่าผมได้ยิงฟรีแน่นอน เรียบร้อยครับเป็นไปตามแผน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมพากเหนื่อยเหลือเกิน หากใครชอบคลิปแนวนี้เนี่ย ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับ N nine Gaming ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ